อพยพบทที่หก และพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า บัดนี้เจ้าจะได้เห็นสิ่งที่เราจะทำกับฟาโรห์ คือด้วยมืออันเข้มแข็งของเรา ฟาโรห์จำต้องปล่อยประชาชนไป และด้วยมืออันเข้มแข็งนั้น เขาจำต้องไล่ประชาชนออกจากแผ่นดินของเขา พระเจ้าตรัสกับโมเสสอีกว่า เราคือยาเวห์ เราปรากฏแก่อับราฮัม แก่อิสอัค และแก่ยาโคบ ด้วยนามว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ แต่เราไม่ได้สำแดงให้พวกเขารู้จักในนามยาเวห์ นอกจากนี้เราทำพันธสัญญาไว้กับเขาทั้งหลายแล้วว่า เราจะยกแผ่นดินคานาอันให้พวกเขา อันเป็นแผ่นดินที่พวกเขาเคยอาศัยอยู่ในฐานะคนต่างด้าว ยิ่งกว่านั้น เราได้ยินเสียงคร่ำครวญของชนชาติอิสราเอล ซึ่งคนอียิปต์กักไว้เป็นทาส และเราระลึกถึงพันธสัญญาของเรา เพราะฉะนั้นจงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่า เราคือยาเวห์ เราจะนำพวกเจ้าไปให้พ้นจากงานหนักที่คนอียิปต์เกณฑ์ให้ทำ และจะช่วยพวกเจ้าให้พ้นจากการเป็นทาสของพวกเขา เราจะไถ่พวกเจ้าด้วยแขนที่เงื้อง้า และด้วยการพิพากษาอันใหญ่หลวง เราจะรับพวกเจ้าเป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเจ้า พวกเจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้า ผู้นำพวกเจ้าให้พ้นจากงานหนักที่คนอียิปต์เกณฑ์ให้ทำ เราจะนำพวกเจ้าเข้าไปในแผ่นดิน ซึ่งเราได้ปฏิญาณไว้ว่าจะให้แก่อับราฮัม แก่อิสอัค และแก่ยาโคบ เราจะยกแผ่นดินนั้นให้แก่พวกเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์ เราคือยาเวห์ โมเสสจึงบอกเรื่องนั้นแก่ชนชาติอิสราเอล แต่พวกเขาไม่ฟังโมเสส เพราะหมดอาลัยตายอยาก และทนงานทาสแทบไม่ไหว พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงไปบอกฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์ให้ปล่อยชนชาติอิสราเอลไปจากแผ่นดินของเขา แต่โมเสสทูลพระยาเวห์ว่า แม้แต่ชนชาติอิสราเอลก็ไม่ได้ฟังข้าพระองค์ และฟาโรห์จะฟังข้าพระองค์ได้อย่างไร ข้าพระองค์เป็นคนพูดไม่เก่ง พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสและอาโรน ให้แจ้งแก่ชนชาติอิสราเอล และฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์ว่า พระองค์ทรงบัญชาให้ท่านทั้งสอง พาชนชาติอิสราเอลออกไปจากแผ่นดินอียิปต์ ต่อไปนี้เป็นต้นตระกูลของพวกเขา บุตรของรูเบนผู้เป็นบุตรหัวปีของอิสราเอลชื่อ ฮาโนด ปัสรู เฮสโรน และครามี เหล่านี้เป็นตระกูลเผ่ารูเบน บุตรของซิเมโอนชื่อ เยมูเอล ยามีน โอฮาด ยาคีน โสหา และชาอูล ผู้เกิดจากหญิงคานาอัน เหล่านี้เป็นตระกูลเผ่าซิเมโอน ต่อไปนี้เป็นชื่อบุตรของเลวีตามชาติพันธุ์ของเขาคือ เกอร์โชน โคฮาต และเมรารี เลวีนั้นมีอายุได้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปี บุตรของเกอร์โชนชื่อลิบนี และชิเมอี ตามตระกูลของพวกเขา บุตรของโคฮาตชื่ออัมราม อิสฮา เฮโบรน และอุสซีเอล โคฮาตมีอายุได้หนึ่งร้อยสามสิบสามปี บุตรของเมรารีชื่อมาลี และมูชี เหล่านี้เป็นตระกูลของคนเลวีตามชาติพันธุ์ของเขา ส่วนอัมรามได้โยเคเบก น้องของบิดาตนเป็นภรรยา แล้วนางให้กำเนิดบุตรแก่เขาชื่ออาโรนและโมเสส อัมรามมีอายุได้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปี บุตรของอิสฮาชื่อโครา เนเฟก และสิครี บุตรของอุสชีเอลชื่อ มิชาเอล เอลซาฟาน และสิทรี ส่วนอาโรนได้นางเอลีเชบา บุตรีของอัมมีนาดับ น้องสาวของนาโชนเป็นภรรยา นางมีบุตรกับเขาชื่อนาดับ อาบีฮู เอเลอาซา และอิทามา บุตรของโคราชื่อ อัสซี เอลคานา และอาบียาสาบ เหล่านี้เป็นตระกูลของคนโครา ฝ่ายเอลีอาซาบุตรอาโรนได้รับบุตรหญิงคนหนึ่งของปูทีเอลเป็นภรรยา นางมีบุตรกับเขาชื่อฟีเนหัส คนเหล่านี้เป็นต้นตระกูลของคนเลวีตามตระกูล อาโรนและโมเสสสองคนนี้แหละ คือผู้ที่พระยาเวห์ได้ตรัสว่า จงพาชนชาติอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์โดยแยกเป็นขบวนขบวน โมเสสและอาโรนสองคนนี้แหละ เป็นผู้กราบทูลฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์เรื่องพาชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ ในวันที่พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและแผ่นดินอียิปต์นั้น พระองค์ตรัสกับโมเสสว่า เราคือยาเวห์จงบอกฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์ตามข้อความทั้งหมดที่เราได้บอกเจ้า โมเสสกราบทูลพระยาเวห์ว่า ข้าพระองค์เป็นคนพูดไม่เก่ง ไฉนฟาโรห์จะฟังข้าพระองค์เล่า